น้ำหอมที่ดีค่ะในแง่ของ part cosmetic หรือว่า part เครื่องสำอางก็จะเป็นกลิ่นที่ติดทนนาน แต่ว่าถ้าในแง่ของ part ของจิตใจก็คือจะเป็นกลิ่นที่พูดถึงความรู้สึกหรือว่าความทรงจำค่ะ กลิ่นมันมีความพิเศษค่ะ มันทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์ได้ แล้วมันจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ปินรู้สึกว่าปินตกหลุมรักกลิ่น มันสามารถอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ เพราะว่ากลิ่นน่ะมันคือการบอกตัวตนที่เป็นตัวตนเราก่อนอันดับแรก มีแบบนี้นะ เราทำแบบนี้นะ character ของเราเป็นแบบนี้ การที่จะทำกลิ่นให้คนคนนึงหรือว่าการจะทำกลิ่นให้หนึ่งองค์กรเนี่ยเราจะต้องมีภาพลักษณ์ของเขาก่อนอันดับแรก สิ่งที่เราคุยกันเราตกตะกอนกันก่อนว่าเขาจะต้องการ present ตัวเองในแง่ของแบบไหน แล้วกลิ่นแบบไหนที่จะเหมาะกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะหาตัวตนของคุณ คุณลองมาหาจากแบบว่ากลิ่นที่เรามีไหม เผื่อมันอาจจะ describe ตัวคุณได้ดีกว่าการที่คุณจะบอกว่าฉันเป็นแบบนี้ ฉันบุคลิกแบบนี้ เธอรู้จักฉันสิ ให้เธอรู้จักฉันผ่านกลิ่นดีไหม เนี่ยค่ะ